สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ อยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ มาจอยกันจักหน่อยแม่นบ่ มาเด้อ อันนั่งจิบอันไปนำกันค่ะ จิบไวน์แดงเนาะค่ะเนาะ โอ้ เกือบตก ไวน์แดงกินกับเด้อค่ะ บรีค่ะ กับสต็อกโบรด หอมๆ แซ่บๆ ค่ะ แฟนเอ้ยยังเบิ่งแข่งรถอยู่ค่ะ ยังบ่แล้ว เมื่อกี้เพราะว่าไปเอาแว่นตามันเลยตก บัดหยิบขึ้นมาเพราะว่าขาแว่นตาหั้นหลุดออกซะค่ะ อันที่ตรงเสื้อน็อตหั้น สงสัยมันไปกระแทกกับอิฐเนาะค่ะเนาะ สงสัยเพิ่นก็อยากหักมาหึงแล้ว มื้อนี้ก็เลยหักไปซะ ก็เลยบ่ได้เสื้อซ้ำค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ไปตามฤดูกาลแม่นบ่คะ เรื่องแว่นตาเด้อค่ะที่เอื้อยเว้า ไปตามฤดูกาล อยู่เหิงไปมันก็เฒ่าไปเนาะค่ะเนาะ เฮาใช้หลายมันก็สึกหรอไปว่างั้นน่ะปะ เอื้อยพันไปเอ็ดตก แล้วมันก็เลยสงสัยลงแรง ก็กระแทกลงแล้วมันเลย ขามันเลยมองน็อตก็เลยแกะออกเลยหักซะ อันนี้ก็พามานั่งจอยอยู่นำสวนหลังเฮือนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ค่อยๆ จิบไป เพราะว่าดื่มเร็วบ่ได้ ค่อยๆ ไป มื้อนี้น่ะเอ็ดกับข้าวกินช้าแด่ค่ะ ถ้าแฟนเอื้อยเพิ่นเบิ่งจนจบแล้วก็เป็น เกือบ 6 โมงกว่าพู้นล่ะค่ะ ก็ค่อยๆ เพราะว่ามันสบายๆ อากาศดีอยู่ซี้ค่ะ อันนี้ก็ยังพามานั่งจิบไวน์นำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าผู้ใดบ่ดื่มก็บ่เว้ากันเด้อค่ะเด้อ ดื่มพวกมีแอลกอฮอล์ก็ค่อยๆ ดื่มค่ะ อย่าดื่มเร็ว ถ้าว่าเฮาบ่ดื่มบ่ได้ก็บ่ต้องดื่มค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ดีสำหรับร่างกายเนาะค่ะเนาะ ถ้าดื่มแล้วเฮาดื่มน้ำตาม เข้าห้องน้ำ ออกกำลังกาย อันนี้ก็ว่ากันอีกแบบเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าว่าเฮากินยงกินยา เพิ่นบ่หื้อใช้แอลกอฮอล์ เฮาก็อย่าไปใช้เด้อค่ะ อันนี้ แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตแบบเอื้อย อันนี้มัน เอื้อยก็บ่แม่นว่าไปดื่มพิลึกหรอกค่ะ แก้ว แล้วตอนพู้นดึกๆ ก็จั่งเอา ถ้าบางมื้อก็บ่ได้มีค่ะ แฟนเอื้อยนี่เพิ่นก็บ่ได้ดื่ม ช่วงนี้เพิ่นก็เฮิงๆ จั่งพากันมานั่ง ถ้ามื้อเหลืออากาศดีก็นั่งกันอยู่นำสวนนี่ก็ดื่มกันอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าตามตรงแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดแต่ตามที่เฮาถนัดแล้วก็พอใจเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าไปนั่งดื่มบ่ได้เด้อค่ะ แอลกอฮอล์นี่ก็อันตราย ก็เตือนไว้ เด็กน้อยก็อย่าไปดื่มไวเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ฮอด 18 ปีก็อย่าเพิ่งไปดื่มเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าร่างกายหัวสมองเฮา หัวสมองของเด็กนี่เพิ่นยัง มันมีการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าว่าไปดื่มแอลกอฮอล์ลงก็ มันก็ไปชะงักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการเจริญเติบโตของเฮายัง เพราะเฮาเป็นยังวัยบริสุทธิ์ว่างั้นเถอะปะ บ่จำเป็นก็บ่ต้องดื่มค่ะ ก็เว้าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้มันเป็นเครื่องดื่มทางแถวยุโรปเพิ่นชอบดื่มกัน พวกไวน์แดงไวน์ขาวนี่ก็บางคนมันก็เป็นธรรมเนียม บางคนก็ธรรมดาชอบดื่มเนาะค่ะเนาะ เอื้อยนี่ก็ เอื้อยก็ดื่มอยู่คุมื้อค่ะ แต่ว่ามื้อละแก้วสองแก้วก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ บางมื้อก็บ่มีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอากาศดีๆ แบบนี้เอื้อยก็มานั่งจอยเนาะค่ะเนาะ นั่งดื่มกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลางเทื่อก็น้ำชา กาแฟค่ะ ที่ว่าดื่มกันนำเฮือนเอื้อยนี่ แล้วก็น้ำเปล่าเนาะค่ะเนาะ เอื้อย Tutaphafan ก็คือเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะ มีแต่คำว่าเฮอดูแลตัวเองค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้มันแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ตัวเองก็ต้องเบิ่งตัวเองว่างั้นเถอะไป ถ้าเฮาบ่เบิ่งตัวเองก่อนก็ เฮาก็บ่สามารถที่จะไปดูแลคนอื่นได้แม่นบ่คะ ก็เฮอกินข้าวแซ่บค่ะ มื้อนี้ก็นอนหลับ แล้วก็ฝันดีๆ เนาะค่ะ ตื่นขึ้นมามันจั่งสดชื่นว่างั้นเถอะปะ คิดเตอทำเตอก็สมดังใจปรารถนาค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจอยู่กันไปนานๆ เนาะค่ะเนาะ ซึ่งกันและกันแม่นบ่คะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ